จำอีน้ำเพชรได้ไหมอีน้ำเพชรเนี่ยว่ากูเสียเสียหายหาย
อีน้ำเพชรอีนางงามอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสะดุ้งเฮือกแล้วอะ
น้ำเพชรอีนางงามมันชื่อน้ำเพชรถูกไหม
เป็นตัวของผู้คนเองอะมีคนไม่เรียกเราว่าอีอะเราชอบไหมอะ หนูยังทำให้พี่รู้สึกแบบไม่ดีอยู่อะหนูว่าหนูขอโทษแล้วกันนะคะเราจะได้แบบจบจบแฟนคลับเขาเยอะเนี่ยหนูเองไม่ไหวหนูรบกับคนเป็นเป็นสิบล้านคนไม่ไหว
จำอีน้ำเพชรได้ไหมอีน้ำเพชรเนี่ยว่ากูเสียเสียหายหายว่ากูโกง น้ำเพชรอีนางงามมันชื่อน้ำเพชรถูกไหม ว่ากูโกงว่ารวยรวยเพราะโกงพิมพ์แต่ละคำเนี่ยนะ โอ้โหไอ้ดูถูกเหยียดหยามกูสารพัด นะ พิมพ์แต่ละคำเนี่ยบอกว่ากูรวยเพราะกูโกงกูรวยเป็นร้อยล้านลองคิดดูสิคะ ถ้าเขาส่งของไม่ครบขนาดนี้เป็นพันๆคน เขาจะรวยขนาดไหนโอ้โหพิมพ์ดูถูกกูสารพัด แต่มันโอนตังค์ให้กูมันเป็นลูกค้ากูกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกูว่าด้วยความว่ากูเป็นแม่ค้ากูว่า กูก็ยอมให้มันด่า
พอเราได้เห็นคลิปแล้วจากการที่แฟนคลับเราส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเราโดนเราโดนพูดถึงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเป็นการเชิญชวนชักชวนทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจเราผิดว่าเราอะไปกล่าวหาเขาว่าเราไปว่าเขาแบบนั้นจริงๆว่าเราไปแบบ คือคือในคลิปเนี่ย มันมันเป็นถ้อยคำที่เชิงว่าเราดูถูกเหยียดหยามเขาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะค่ะ
อืม ในคลิปที่เราได้ดูอะค่ะ เขามีการพูดอะไรบ้างคะที่ทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบมัน <tsk> มัน มันไม่ ไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออันดับแรกก่อนเลยนะคะคือการพูดพูดถึงบุคคลที่สามคือหมายถึงเราเนาะบุคคลที่สองบุคคลที่สาม อ่าหมายถึงเราอะพูดถึงคนอื่นอะคือ คือแบบเรียกจิกเราว่าอีอะไรเงี้ยอีน้ำเพชรอีนางงามอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสะดุ้งเฮือกแล้วอะ <laughs> แล้วก็แบบอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า คำพูดแต่ละคำดูถูกกูสารพัดประมาณนี้ใช่ไหมเออ ว่ากูโกงอะไรอย่างเงี้ยคือคือต้องบอกกันเลยนะว่า เจตนาของเพชรอะที่จะสื่อออกไปมันไม่ใช่แบบนั้นเลยไม่ใช่แบบนั้นเลยแล้วมันเป็นการที่แบบว่าทำให้คนเข้าใจผิดอะสมมติว่าคนที่เขาแบบชื่นชอบในตัวเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตั้งคำถามแล้วว่า คุณเพชรได้ ได้ไปว่าคุณพิมพ์แบบนั้นหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ มันทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดกันมากๆซึ่งในตอนนั้นอะต้องย้อนกลับไปตอนที่เพชรสั่งของคุณพรพนะคะ คือตอนนั้นมีประเด็นเพราะว่าสั่งของแล้วเกือบเดือน ยังไม่ได้ของ ก็นานนานมากแล้วก็ พอเปิดของออกมา ของไม่ครบ เปิดกล่องออกมาของไม่ครบได้ไม่ครบแล้วพอ เราทวงทวงถามไปทางแอดมินอะไรเงี้ยก็ไม่มีการตอบรับใดๆเกิดขึ้นไม่มีการไม่มีการตอบหรือให้ข้อมูลว่าเอาต้องรอต้องรอของนะคะต้องอะไรอย่างต้องติดต่อยังไงต้องเช็คยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้เลยเลยซึ่งเราก็ถามว่าแบบเนี้ยคือสั่งของแล้วของไม่ครบอ่ะเปิดกล่องมาแล้วของไม่ครบอ่ะคิดสภาพดิเราเราก็ต้องคิดถูกป่ะว่าแม่ค้าโกงเปล่า
อืม
อืมอันเนี้ยเราเป็นลูกค้าเรามีสิทธิ์ตั้งคำถามนะเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันจบไปนานแล้วก็คือเพชรก็ตามของจนเพชรได้ของครบแล้วนะคะแล้วก็ ขอบคุณขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าเลิกแล้วตบกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทีเนี้ยคือมันก็มีอย่างที่บอกแหละมันก็คือมีคลิปนั้นน่ะที่ที่เขาไลฟ์สดเนี่ยแล้วเขาก็แบบบอกว่าเออมันด่ากูสารพัดเพชรด่าคนคุณพลพสารพัดแต่กูก็ยอมกูแบบ เพราะว่ามันเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราเราเข้าใจในการ entertain คนแต่ว่าการ entertain คนของของของพี่พลพอ่ะ มันมันทำให้คนมาทัวร์ลงเพชรไง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
อืม
คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือถ้าสมมุติว่า ถ้าหนูไปทำอะไรพูดอะไรในคำพูดคำนั้นในในเรื่องของเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะแล้วทำให้พี่รู้สึกว่า หนูยัง หนูยัง หนูหนูยังทำให้พี่รู้สึกแบบไม่ดีอยู่อ่ะหนูว่าหนูขอโทษแล้วกันนะคะเราจะได้แบบจบจบเพราะว่าตอนนี้คือแฟนคลับเขาเยอะมากแล้วแบบ พอแฟนคลับเขาเยอะเนี่ยหนูเองไม่ไหวหนูรบกับคนเป็นเป็นสิบล้านคนไม่ไหวที่พลพอเป็นคนที่เก่งแล้วมีคนติดตามเยอะพอมีคนติดตามเยอะเนี่ยการพูดอะไรของเขานิดนึงอ่ะพูดถึงใครอ่ะมันเป็นประเด็นอยู่แล้ว คือคือคือมันเป็นประเด็นมันเป็นประเด็นอยู่แล้วไงมันคือแบบว่า สิ่งอะไรที่มันควรหรือไม่ควรดีกว่าถ้าสมมติว่าเป็นเป็นเป็นตัวพี่พลอยเองถูกไหมคะเป็นเป็นตัวของทุกคนเองอ่ะมีคนไม่เรียกเราว่าอีอ่ะเราชอบไหมอ่ะเราก็ไม่ชอบถูกไหมคะ ใช่มันมันคือมันคือแบบเขาเรียกว่าแบบ อ่า การ respect กันในในสังคมคืออย่างอย่างเพชรอย่างเงี้ยเพชรก็เรียกเขาว่าคุณพลพพี่พลพตลอดเพชรไม่เคยเรียกเขาว่าออ่างสระอีเลย